วันที่ดวงผมตกพร้อมกับเพื่อน ย้อนกลับไป ประมาณปี 2540 เหตุเกิดณรีสอร์ทแห่งหนึ่ง ในอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นช่วงปลายปีกำลังจะเข้าปีใหม่ผมทำงานในรีสอร์ทแห่งนั้น ซึ่งลักษณะรีสอร์ทเป็นบ้านไม้ไทยเรือนไทยเก่า ทั้งรีสอร์ทจะติดไฟแสงเหลืองแบบเก่าๆช่วงไม่มีลูกค้าจะเปิดเป็นจุดๆไม่เปิดให้ สว่างทั้งรีสอร์ทดูแล้วก็ขลังดี พอพักที่รีสอร์ทนี้ด้วยช่วงเวลากลางคืนจะเงียบมาก เงียบกระทั่งพื้นไม้ ลั่นไกลๆยังได้ยินผมชอบจะถามแม่บ้านกับยามที่นี่ว่าเคยเจอผีหรือเปล่าเขาก็ตอบมายิ้มๆและก็ไม่พูดอะไร เวลาผ่านไปประมาณ3ปีที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็ไม่เคยเห็นผีไม่เคยเจออะไรแปลกๆแม้แต่นิดเดียวจนกระทั่ง มีโทรศัพท์จากกทม.เป็นเสียงจากเพื่อนรัก อยากมาเที่ยวหาช่วงนั้นก็ตรงกับวันปีใหม่พอดี เราก็บอกว่าไม่มีห้องพักเต็มหมดแล้ว เจ้าเพื่อนก็จะมาให้ได้บอกกับเราว่านอนที่ไหนก็ได้ไม่เป็นไร จะไปกับแฟน2คนเราก็ทนมันลบเล้าไม่ไหวก็ตอบตกลงไป ปีใหม่ที่เขาค้อที่พักส่วนใหญ่จะเต็มหมด ซึ่งที่นี่ก็ไม่เว้นเมื่อเพื่อนกับแฟนมาถึงเขาค้อ ประมาณ 2 ทุ่มเราก็ยังยุ่งๆอยู่ยังไม่ได้พาเข้าที่พักปีใหม่ลูกค้าเยอะมาก แม้กระทั่งห้องที่เรานอนอยู่ก็ยังปล่อยให้ลูกค้าเข้าพักเพื่อนก็นั่งเล่นเดินเล่นแถวๆณลานอาหาร จนกระทั่งลูกค้าเข้าพักหมดเราก็พาเพื่อนเข้าที่พักซึ่งพักที่เดียว กับเรา ห้องที่เราพากันเข้าไปพักเป็นเรือนพิพิธภัณฑ์ซึ่งลักษณะจะเป็นเรือนไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงขึ้นมาจากพื้นดินประมาณ1ฟุตเป็นห้องโล่งกว้าง เดินเข้าไปในห้องจะเป็นที่เก็บของเก่าๆอาวุธเก่าๆช่วงสงครามเขาค้อกับคอมมิวนิสต์ มีส่วนหางเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์ปลอกกระสุนปืนใหญ่ปืนแก๊ปเก่าๆด้านขวาของห้องจะเป็นห้องเก็บของมีเตียงไม้สักเก่าๆ1ตัวตั้งอยู่ในห้อง กับข้าวของเครื่องใช้สารพัดซึ่งก่อนหน้านี้เราก็เข้ามาจัดให้เข้าที่เข้าทางพอนอนพักได้เพื่อนเรา2คนจัดให้นอนบนเตียง ส่วนเราคนเดียวนอนที่พื้น ในนอนปิกนิกปูนอนใช้ที่นอนปิกนิกในการปูนอน ห่างกันประมาณ2เมตรเวลาผ่านไปประมาณเที่ยงคืนอาบน้ำกันหมดแล้วก็พากันเข้ามานอน เจ้า2คนก็มาถามคำนึงเอ๊ะ นี่เตียงใครวะ ขอโทษนะครับผมผู้เล่า ที่เขียนชื่อ A ครับ เขามาถามว่าเอนี่เตียงใครวะสวยขนาดนี้ทำไมเอามาเก็บในห้องเก็บของไม่เอาไปโชว์ข้างนอกไม่รู้จริงๆผมตอบอยู่มา 3-4 ปีไม่เคยถามใครเหมือนกัน สองคนก็เงียบไปแยกย้ายกันไปนอนพอหัวถึงหมอนก็หลับสนิทเหนื่อยมาทั้งวันไม่ได้คุยกับเพื่อนเลย ปังปังปังเสียงดังมากผมสะดุ้งสุดตัวในห้องที่มืดมากมองไม่เห็นอะไร ค่อยๆคลานออกไปหาสวิตช์ไฟพอไฟติด งัวเงียงัวเงียขยี้ตากำลังจะเรียกเพื่อนอ้าว ไปไหนกันหมดวะ มองไปบนเตียงมีแต่ความว่างเปล่า ประตูห้องเก็บของซึ่งเป็นที่พักของเราถูกเปิดทิ้งไว้ ประตูใหญ่ของห้องพิพิธภัณฑ์ก็เปิดสะอ้าซ่า มองที่พื้นรองเท้าของพวกเรายังอยู่ครบทั้ง3คู่ แล้วเพื่อน เพื่อนไปไหนวะง่วงก็ง่วงงงก็งงออกเดินตามหา ที่แรกที่คิดได้ก็คือป้อมยามไปหายามดีกว่า เดินออกมาจากห้องที่เราพักกันห่างออกไปประมาณ200เมตรจะเป็นป้อมยามเมื่อไปถึงหน้าป้อมยามยังไม่ได้ถามอะไรเลยก็ชี้มือ ให้เราไปดูรถกระบะที่จอดอยู่หน้าร้านอาหารซึ่งรถคันนี้เป็นของรีสอร์ทสภาพยังดีอยู่ใช้ขนขยะ ขนคนงานจิปาถะร้อยมือร้อยเท้าขับจนไม่สามารถล็อกรถได้ชะโงก เขาใช้สำนวนว่าร้อยมือร้อยคนขับคือเหมือนว่า รถมันพังอ่ะมันเหมือนว่ามันล็อกไม่ได้อ่ะมันใช้งานหนักครับจนไม่สามารถล็อกรถได้ ชะโงกหน้าเข้าไปมองในรถเห็นเพื่อนทั้งสองคนคุมโปงกันตัวสั่น อยู่ในรถพี่ยามกันกับเรามองหน้ากันงงๆเราก็เข้าไปเขย่า ติ๊กติ๊กไอ้ตั๊กไอ้ติ๊กกูเอง มันเปิดผ้าห่มออกมาพร้อมกับคำชมเชยสารพัดที่มันสองคนจะสรรหา ด่า ไม่หยุดเฮ้ยเอทำไมไม่บอกวะเตียงมีเจ้าของเอ้าใครเจ้าของอะไรไม่รู้ผมตอบมันไปไม่รู้จริงๆเพื่อนอุตส่าห์มาเที่ยวหาก็หาที่นอนดีที่สุดก็คือไอ้เตียงสวยๆนั่นนะครับ รู้ไหมตูเจออะไรมันถามเล่าให้ฟังหน่อยผมบอกไปอยากรู้เหมือนกัน หลังจากที่พวกเราเข้านอนพอผมหลับไปแต่ทั้งสองคนยังคุยกันอยู่เพราะแปลกที่รู้สึกไม่สบายตัว จะเปิดไฟก็เกรงใจผม ในระหว่างที่สองคนคุยกัน ตั๊กเพื่อนสาวเหลือบไปเห็นคล้ายๆเงามานั่งที่ปลายเตียง มันก็พยายามเพ่งมองในความมืดซึ่งก็มีแสงลอดเข้ามาตามร่องไม้ บ้างนิดหน่อย จากไฟทางเดินด้านนอก สิ่งที่มันเห็นมีลักษณะรูปร่างลักษณะเหมือนคนผมฟูมากตัวผอมดำสนิทพยายามหวีผมหวีทีผมก็หลุดออกมา ตักเล่าเหมือนโดนสะกดให้มองอยู่อย่างนั้นมองจนสิ่งที่เห็น ว่าเป็นหวีผมจนไม่เหลือผมให้หวีแล้ว หัวโล้นโล่ง จะร้องก็ร้องไม่ออกจนกระทั่งเจ้าติ๊กเห็นผิดสังเกตก็คุยกับมันอยู่ดีๆไงเงียบไปเจ้าติ๊กยกตัวขึ้นกำลังจะเขย่าตัก เงาดำก็ลุกขึ้นตัวยืดขึ้นจนหัวชนหลังคา ชี้มือมาที่มันทั้งสองคน พร้อมทั้งส่งเสียงไล่ไป ทั้งติ๊กและตั๊กกระโดดลงจากเตียงถีบประตูห้องที่นอนอยู่แล้วก็ถีบประตูใหญ่วิ่งออกมาทั้งคู่รองเท้าก็ไม่ใส่โกยแนบมาหายามยามก็เลยพามานอนในรถ พร้อมผ้าห่มยามก็ดีไม่ถามอะไรสักคำสรุปคืนนั้นไม่มีใครนอนมานั่งที่ร้านอาหารกันจนเช้า หลังจากเหตุการณ์คืนนั้นผ่านไปแบบงงๆเพราะเราก็ไม่ได้เจอด้วยตัวเอง พี่ยามก็เงียบไม่ปริปากอะไรออกมาเลยเช้ามา เพื่อนทั้งสองคนลบเล้าให้ส่งตัวกลับกทมด่วนเลยใครจะอยู่วะ อยู่กันไหมครับอยู่กันไหม อยู่ไม่ได้แล้ว เช้าของวันปีใหม่เป็นอะไรที่วุ่นวายมากลูกค้าก็เยอะ เราก็บอกว่ารอก่อนนะ ขอทำงานให้เสร็จก่อน ให้เด็กโทรจองรถกลับกทมได้เที่ยวประมาณ 2-3 ทุ่ม ได้เที่ยวรถประมาณ 2-3 ทุ่มนะครับ สมัยก่อนรถปรับอากาศชั้นหนึ่งต้องมาขึ้นอีกอำเภอหนึ่งคืออำเภอหล่มสักระหว่างวันเราก็เหมารถ2แถวจากคนรู้จักให้พาเที่ยวฆ่าเวลาไปก่อนรอกลับบ้านเป็นการปลอบใจ ก็เที่ยวรอบๆเขาค้อนั่นแหละไม่รู้จะสนุกกันหรือเปล่า ช่วงเย็นสองเพื่อนรักก็กลับมาที่รีสอร์ทพร้อมจะเผ่นกลับกทมทันทีด้วยสีหน้าราบเรียบ วันนี้อากาศดีมากหนาวเย็นพร้อมกับละอองฝนปรอยๆประมาณทุ่มเศษเราก็จะขับรถ ไปส่งเพื่อนที่ท่ารถในอำเภอหล่มสัก แต่รู้สึกแปลกๆไงพี่กล ก็เลยพยายามชวนน้องๆที่ทำงาน ด้วยกันให้ติดรถนั่งเป็นเพื่อนไปด้วยแต่ไม่มีใครว่างเลย ไม่รู้เป็นอะไรคนเดียวก็ได้วะ ขาไปก็ไม่มีอะไรส่งเพื่อนล่ำลากันเรียบร้อยก็ขับรถกลับระยะทางจากเขาค้อไปอำเภอหล่มสักประมาณ50กิโลเมตร สมัยก่อนถนนก็ไม่ได้ดีมากนักไฟส่องสว่างก็แทบจะหาไม่เจอโค้งก็เยอะแต่อาศัยว่าขับ ขึ้นจนขึ้นลงจนชินแล้วใช้ความเร็วได้พอสมควรฝนก็ตกพรำๆบรรยากาศดีมากในระหว่างที่ขับรถกลับขึ้นเขา เวลาประมาณ3 ทุ่มนิดๆแวะหาอะไรรองท้องสักหน่อยในตัวอำเภอ ในขณะที่กำลังจะขับรถเพลินๆไปจากหน้าไฟจากหน้ารถ 4 wheel รถ 4 wheel รู้จักใช่ไหม 4x4 เอ๊ะ 4x4 ได้อะไรเหรอ ของเราจับภาพไปที่จักรยานคันหนึ่งกำลังปั่นขึ้นเขานึกในใจมืดขนาดนี้ฝนก็ตกยังจะมาปั่นจักรยานทำไมวะ ทิ้งช่วงไปไม่เกิน5นาที เจอจักรยานอีกคันหนึ่งกำลังปั่นขึ้นเนินสูงอยู่ข้างหน้า เอ๊ะรถเราก็กำลังขึ้นเนินนี้เหมือนกันความเร็วก็ใช้ได้ไม่มากเหมือนสภาพสโลว์ สายตาเราไล่จดจำภาพจักรยานคันนี้พร้อมกันทั้งเสื้อผ้าหมายเลขที่ ติดอยู่ที่แผ่นหลัง รวมทั้งหมวกที่สวมแอร์รถที่เย็นจัดพร้อมอากาศที่เย็นชื้นจากนอกตัวรถไม่ได้ทำให้เราหนาวได้เลย ตอนนั้นรู้สึกตัวร้อนหน้าร้อนไปหมดช่วงที่รถเราแซงไป ไม่แม้แต่จะมองกระจกมองหลังคิดในใจตูโดนแล้ว เสียงเพลงเบาๆในรถถูกเร่งกลบเสียงทุกอย่างที่คิดว่าจะผ่านเข้ามาได้เริ่มกลัวก็ต้องเปิดเสียงให้ดังนะครับ กระจกมองหลังถูกดันพับขึ้นไปไม่ใช้แล้วก็คือพับกระจกขึ้นนะไม่มองอะไรแล้วที่เป็นกระจกไม่อยากมองความเร็วของรถก็ขยับเร่งขึ้นไปอีกเร่งขึ้นไปอีก แต่ยังมีสติอยู่นิดหน่อย พอที่จะเข้าโค้งได้ไม่เตลิดเปิดโปงจนสติแตกเวลาผ่านไปไม่นานเท่าไหร่ไม่รู้แต่ความรู้สึกตอนนั้นมันนานมาก เมื่อไหร่จะถึงรีสอร์ทสักที ได้แค่คิดไฟสูงจากหน้ารถของเราที่จะยกขึ้นลงตลอดเวลาขับกลางคืน จับได้กับอะไรสักอย่างที่อยู่ตรงทางโค้งแวบๆตรงนั้นเป็นทางโค้งอ้อมเขาทางด้านซ้ายพอพ้นโค้งเข้าทางตรง บิงโก ความรู้สึกเหมือนเวลาที่เราท่องสูตรคูณมันจะเป๊ะๆคราวนี้สิ่งที่เราเห็นมันเป๊ะมากจักรยานเสื้อหมายเลขหมวกรูปร่างมาชัดเจนมากไม่ใช่สูตรคูณละ ต่อมน้ำตาแตกไหลออกมาไม่รู้ตัว กัดฟันขับแซงไปให้พ้นๆไปใกล้เข้าเขตอำเภอ แคมสนละตรงนั้นไฟจะสว่างหน่อย เพราะเริ่มมีรีสอร์ทพอแซงพ้นมาได้ไม่ทันไรหางตาขวามันรู้สึกเหมือนอะไรขยับขยับอยู่ด้านนอกรถ พอหันหน้าไปดูจักรยานครับจักรยานคันเดิม ผีแม่งปั่นจักรยานเก่งขนาดนี้เหรอ จักรยานคันเดิมคันที่แซงมาเมื่อกี้ปั่นตีคู่มาเลย ถนนช่วงนี้ทางเรียบตรงแล้วหักขึ้นเอาอีกทีมันยังแรงไม่ตกมันยังปั่นคู่มาได้ แข่งมากับรถโฟร์วีลนั่นแหละช่วงนั้นก็มีเพียงแค่เราสองคนขับแข่งกันมา ปราศจากรถคันอื่นๆเลยโดยสิ้นเชิง เล่าตอนนี้เหมือนจะขำแต่สภาพคนที่เจอมันไม่ขำนะครับ อยากจะสลัดมันออกไปให้พ้นๆซะสวดมนต์เหรออย่าหวังสมองไม่สั่งการอะไรทั้งสิ้น แล้วจู่ๆทุกอย่างก็มืดสนิท ผมมารู้สึกตัวอีกทีเมื่อความเย็นจากน้ำมนต์มาสัมผัสที่หน้าแบบจังๆลืมตาขึ้นแบบงงๆคนยืนมุงดูเราเต็มศาลาวัดฮะเกิดอะไรขึ้น ทั้งพระทั้งเณรน้องๆจากรีสอร์ทไม่มีคำพูดอะไรออกมาจากใครทั้งนั้นเงียบสนิท ได้แต่สบตากันไปมา ช่วงเวลานั้นไม่น่าจะเกินเที่ยงคืนอึดอัดกันอยู่สักพักโยมคืนนี้พักที่นี่นะ ไม่ต้องกลับไปที่รีสอร์ท เดี๋ยวให้เณรจัดที่นอนมาหาให้ ครับ แค่นั้น คือคำพูดของผมท่านเจ้าอาวาสให้ความเมตตาพรมน้ำมนต์ให้ผมจนฟื้นพร้อมกับกำชับให้นอนที่วัด คืนนั้นผ่านไปผมหลับเป็นตายโดยมีน้องที่รีสอร์ทมานอนเฝ้าผมที่ศาลาวัดด้วย ตื่นเช้ามาทุกอย่างคลี่คลายน้องที่มานอนเป็นเพื่อนเล่าให้ผมฟังว่าเพื่อนผมโทรมาบอกที่รีสอร์ทว่าช่วยตามหาผมด้วยเพราะโทรมาหาสายว่างตลอดแต่ไม่มีคนรับ กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุพี่ๆน้องๆที่รีสอร์ทออกไล่ตามหา ใช้เวลาไม่นานก็เจอรถผมจอดสงบนิ่งชิดไหล่ทางด้านขวาของอีกเลนถนนคืออยู่เลนฝั่งตรงข้ามที่รถขับขึ้นมา คือเลนนั้นน่ะรถจะขับลงเขาแต่ผมขับย้อนขึ้นเส้นพิษณุโลกลมซัก เขาเรียกอย่างนั้น ยังงงอยู่ขับไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ด้านคนขับติดรั้วกั้นทางโค้งประตูด้านคนขับเปิดออกไม่ได้ ถัดไปก็ไปถึงตกเหวแล้วคือจะตกเหวอยู่แล้ว สภาพรถไม่เป็นอะไรเลยเหมือนค่อยๆขับข้ามเลนมาจอดเบียดรั้วกั้น พยายามจะขับลงเหวน้องๆมาเจอ สภาพผมหน้าฟุบอยู่ที่หน้าพวงมาลัยดีไม่ตายนะเจออย่างเงี้ย มือยังกำหัวเกียร์อยู่ปากก็พร่ำเพรื่อจักรยานผีจักรยานผีจักรยานผีอยู่อย่างนั้น เรียกยังไงก็ไม่ตอบรถที่ขับมาเครื่องดับแต่ไฟหน้ายังเปิดค้างไว้อยู่กระจกด้านข้างต้องทุบออกเพื่อให้จะเข้าไปลากตัวผมออกมาเพราะว่ามันเป็นเหวนะอีกฝั่งหนึ่ง รถก็ขับมาได้เป็นปกติทุกคนที่ไปตามหาผมลงมติว่าผมโดนผีหลอก ก็เลยเลี้ยวเข้าวัดนิมนต์พระมาลาดน้ำมนต์จนฟื้นสายๆของวันนั้นหลวงพ่อรดน้ำมนต์ให้ผมเข้ามาถามไถ่อาการแกบอกไม่ใช่ผมรายแรกที่เจอบางคนถึงตาย ตกเหวไปเลยยังมี โยมนังดวงดีนะไม่ถึงคาด แต่จะให้ดีน่าจะบวชอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรบ้างก็ดีนะอะไรอะไรจะได้ดีขึ้น เหตุการณ์ครั้งนั้นทำให้ผมไม่สามารถขับรถตอนกลางคืนได้เลย ตอนกลางวันถ้าจำเป็นต้องผ่านเส้นนั้นผมจะมีคนติดรถไปด้วยตลอดเห็นจักรยานเมื่อไหร่มันจะแวบๆแอบคิดถึงผีตลอด จนในปีนั้นก่อนเข้าพรรษาผมก็ตัดสินใจบวชอยู่ที่วัดนั้น ตลอด1 พรรษา เกือบ4 เดือน สนุกปนสยองมากๆ อ้อลืมไป สิ่งที่ของอยู่ในห้องเก็บของอันนั้นน่ะในพิพิธภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้เตียงไม้สัก เป็นของเจ้าของรีสอร์ทที่เป็นผู้หญิงซึ่งเสียชีวิตได้ไปไม่เกิน2 ปีผู้เป็นสามีได้นำมาเก็บไว้ในห้องนั้นเป็นคำบอกเล่าของพี่ยามไปหาแกนอกเวลางานใช้เหล้าขาวเบิกทางจนแกเล่า พอเล่าเข้าปากไหลออกมาทุกเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่องผีๆเรือนพิพิธภัณฑ์จะเป็น1 ใน 2ที่ของรีสอร์ทนั้นที่แกจะไม่เดินยามใกล้โดยเด็ดขาด วันที่พวกผมเข้าไปนอนแกยังชื่นชมพวกผมว่าเจ๋งจริงนะแต่เจ๋งไม่เกินครึ่งคืนก็จ๋อยกันซะแล้วแล้วก็เล่าไปก็ยิ้มไป ดูน่าเวทนา <laughs> ทุกวันนี้รีสอร์ทแห่งนี้ได้ปิดตัวลงไปนานแล้ว บางชิ้นส่วนก็ยังวนเวียนในเขาค้อเพราะเป็นเรือนไม้สักถูกถอดแยกชิ้นออกไปแต่เรื่องก็เกิดมา10 กว่าปีแล้วป่านนี้ก็คงไปผุดไปเกิดกันหมดแล้ว ขอบคุณที่รับฟังจบ โอ้อันนี้เหรออันนี้ถ้าเป็นตลกตลกพี่ว่าแม่งผี to the front เหรอ <laughs> ปั่นตีคู่จักรยาน โหดจริงๆ